ทุกคนรู้ไหมว่ากระดาษทิชชู่เนี่ยมันมีชื่อเรียกต่างกันนะ โดยเฉพาะที่อเมริกานะคะเขาเรียกไม่เหมือนเราเลย ตอนที่เราอยู่ไทยใช่ไหมเราเรียกทุกอย่างที่เป็นกระดาษทิชชู่ว่ากระดาษทิชชู่ใช่ไหมคะรวมทั้งกระดาษทิชชู่ในห้องน้ำด้วย แต่พอมาอยู่อเมริกาเนี่ยกระดาษทิชชู่เนี่ยนะมันเรียกได้ตั้งสี่แบบด้วยกัน วันนี้หนึ่งจะพามาดูนะคะว่าแบบไหนเรียกอะไรได้บ้างนะคะ อันแรกกระดาษทิชชู่ที่เราเอาไว้เช็ดปากนะคะ ที่เป็นประมาณแบบนี้ที่เป็นเล็กๆแบบนี้ที่เราจะเจอกันในร้านอาหารอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะ กระดาษแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า napkins napkins นะคะ เรียกว่า napkin ไม่ได้เรียกว่ากระดาษทิชชู่ธรรมดานะคะ ก็จะเรียกว่า napkins ถ้าไปร้านอาหารแล้วเราต้องการ napkins เพิ่มนะคะ กระดาษเช็ดปากเพิ่ม เราก็พูดว่า can I have more napkins? Can I have more napkins นะคะ ก็คือขอ napkins เพิ่มได้ไหม ก็คืออันนี้นะคะ ไม่ใช่คำว่า tissue อันต่อไปนะคะ ก็คือกระดาษทิชชู่ที่อยู่ในห้องน้ำนะคะ แบบเป็นม้วนๆแบบนี้เลย ที่เป็นม้วนๆแบบนี้นะคะ เวลาที่เราใช้ในห้องน้ำเนี่ย แบบนี้เราจะเรียกว่า toilet paper นะคะ toilet paper ก็คือกระดาษที่อยู่ในห้องน้ำนะคะ เราจะไม่เรียก tissue เราจะเรียกมันว่า toilet paper ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในห้องน้ำนะ แล้วกระดาษทิชชู่หมด เราก็พูดว่า can I have more toilet paper please ก็คือขอกระดาษชำระในห้องน้ำมาเพิ่มหน่อยนะคะ อันนี้เรียกว่า toilet paper ส่วนกระดาษทิชชู่ที่เราเอาไว้เช็ดหน้าหรือว่าสั่งน้ำมูกนะคะ เราจะเรียกว่า tissue นะคะ ในที่สุดก็มีอันที่เรียกว่า tissue แล้วนะคะ อันนี้นะคะเราจะเรียกว่า tissue tissue เนี่ยที่อเมริกานะคะ ถ้าเป็นกระดาษแบบนี้ก็ยังมีคนส่วนมากที่จะเรียกว่า Kleenex นะคะ Kleenex เป็นแบรนด์ที่ดังมากๆเลยที่อเมริกาเนี่ยนะคะ เขาก็จะผลิตกระดาษทิชชู่แบบนี้ คนก็เลยจะเรียกว่า Kleenex หรือ tissue นะคะ ก็เหมือนเวลาที่คนไทยเรียกมาม่าว่ามาม่านะคะ ซึ่งจริงๆมาม่ามันไม่ใช่มาม่าใช่มันเป็นแค่ชื่อแบรนด์นะคะ เหมือนกันเขาก็จะเรียกว่า Kleenex หรือถ้าเราไม่รู้จัก Kleenex เราก็เรียกว่า tissue ก็ได้ เวลาที่เราบอกว่า can I have more tissue เขาจะเข้าใจว่าเป็นทิชชู่อันนี้นะคะ เอาไว้สั่งน้ำมูก ส่วนอันนี้นะคะหนึ่งไม่มีที่บ้านนะคะ มันจะเรียกว่า paper towels นะคะ paper towels อันนี้เนี่ยนะคะ ก็คือกระดาษทิชชู่ที่เขาเอาไว้ใช้ในครัวนะคะ ไว้เช็ดเวลาที่มีอะไรสกปรกหรือว่าเช็ดคราบน้ำมันหรืออะไรอย่างนี้นะคะเขาจะใช้อันนี้ก็จะเรียกว่า paper towels นะคะ เรียกว่า paper towels เนาะ ส่วนอันสุดท้ายแถมให้นิดนึง แถมให้นิดนึงก็เป็นเวลาที่เราห่อของขวัญนะคะ แล้วเราอยากจะได้กระดาษแบบนี้ กระดาษที่มาช่วยทำให้ของมันไม่โดนทำลายนะคะ เป็นกระดาษแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า tissue paper นะคะ tissue paper ก็คือ paper ที่มันบางๆแบบนี้ที่มันรู้สึกเหมือนเป็น tissue เนี่ยนะคะ ก็คือ tissue paper อันนี้แถมให้ใช่ไหมคะ ทีนี้หวังว่าต่อไปนี้นะ เพื่อนๆจะเรียกชื่อกระดาษทิชชู่แบบถูกต้องนะคะ เวลาที่เราไปอยู่ต่างประเทศเข้าห้องน้ำหรือว่าไปทานข้าวนี่นะ เราจะได้รู้ว่าแบบไหนเรียกยังไง เวลาขอจากเขาเราจะได้ขอถูกนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ Have a nice day. Bye.